คิดถึงการแก้ไขทรงเสื้อผ้า คิดถึง The Machine ลูกค้าสามารถส่งพัสดุมาแก้ไขได้นะครับ สวัสดีครับ อยากจะมาแบ่งปันในหัวข้อว่าส่งยีนมาซ่อมออนไลน์มันดีอย่างไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับตอนนี้คือลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยคือส่งมาแบบเยอะมากๆเลยตอนนี้เนี่ยผมเลยเรียนรู้เลยว่าว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันได้ผลจริงๆเนาะแล้วผมเนี่ยใช้ออนไลน์มาก็หลายปีแล้ว แล้วผมรู้เลยว่าเฮ้ยมันสามารถเขาเรียกว่ายกหน้าร้านมาอยู่บนโลกออนไลน์ถ้าเกิดใครนะมีธุรกิจนะหรือว่ามีอาชีพนะผมขอแนะนำเลยนะครับคุณสามารถทำหน้าร้านของคุณเนี่ยให้มาอยู่บนโลกออนไลน์ได้จริงๆนะครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมรู้เลยว่าเฮ้ยเขา มันเหมือนว่าเขาเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งอ่ะเขาอยู่แต่กับมือถืออ่ะเขาบอกว่าเขาวิจัยมานะเขาบอกว่าคนเนี่ยอยู่กับมือถือเนี่ยคือนานมากแต่อันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะแต่ผมบอกเลยว่าแบบว่าคืออยู่ทั้งวันอ่ะอยู่จนหลับคามือถือก็มีอ่ะเข้าห้องน้ำยังใช้มือถือเลยอ่ะซ่อมยีนคือตอนนี้ผมมองว่านะครับผมมองว่าโลกออนไลน์เนี่ย มันอยู่กับเราแล้วอ่ะคือตอนนี้เหมือนโควิดเข้ามาเนี่ยมัน disrupt ไปเลยอ่ะคือเชื่อไหมครับผมเนี่ยไปจริงๆอ่ะผมเนี่ยเปิดร้านทุกวันนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเปิดเที่ยงถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับคือคนที่ว่าแบบว่าจะ walk in มาช้อปปิ้งที่สยามนะผมเนี่ยอยู่ใจกลางกรุงคือสยามสแควร์นะครับแถวมาบุญครองนะฮะแถวสยามมาบุญครองเลยแต่ผมเนี่ยเช่าพื้นที่ของโรงหนังลีโดนะครับแต่เป็นตึกส่วนผมเนี่ยเป็นตึกนะครับแล้วโรงหนังเนี่ยก็คือทางขึ้นเพื่อไปร้านผมนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือ คนเนี่ยน้อยมากเลยนะครับคนที่น้อยมากเลยแล้ว คนส่วนมากยุคนี้นะครับใช้ออนไลน์เป็นเครื่องมือคือทุกคนเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์หมดเลยแล้วทุกคนคิดว่าการที่ว่าจะออกจากบ้านหรือว่าการที่ว่าจะไปเดินห้างหรือว่าไปเดินที่ไหนสักที่หนึ่งคนจะรู้สึกว่าเขาอะรู้สึกกลัวรู้สึกให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเพราะฉะนั้นตามห้างหรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยผมรู้เลยว่าคนน้อยจริงๆนะครับตอนนี้แล้วผมคิดว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันยังไม่จบณตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอย่างวันนี้ผมเนี่ยได้ไปเดินก็เรียกว่าสถานที่หนึ่งนะที่ขายอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคือผมเนี่ยไปซื้อรองเท้าเพื่อเอามาวิ่งแล้วก็ซื้อกางเกงเอามาออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเนี่ยจะต้องก็เรียกว่าต้องตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนว่าเราสามารถเข้าไปเดินในสถานที่ของเขาได้ไหม แล้วผมเนี่ยจะต้องสแกน QR code ตอนเข้า แล้วก็สแกนตอนออก คือมันเหมือนกับแบบว่าเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กับเขาไปด้วยอะว่าเราเนี่ยได้มาสถานีที่ตรงนี้เวลานี้ออกจากสถานีที่ตรงนี้เวลานี้ แล้วทุกคนเนี่ยจะต้องใส่แมสหมดเลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นณยุคแบบว่ายุค New Normal ก็คือยุคนี้ แล้วคนส่วนมากนะผมเรียนรู้เลยว่าแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยคือแบบว่าใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นเครื่องมือเนี่ยเยอะมากๆเลย อย่างเราอยากจะได้อะไรสักอย่างหรือว่าเราอยากจะซื้ออะไรเนี่ยเราสามารถสั่งออนไลน์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้ออาหารทะเลตากแห้งอ่ะยังสามารถสั่งออนไลน์ได้ ซื้อมะม่วง ซื้อทุเรียนหรือว่าซื้อเครื่องแกง ซื้อกะปิสามารถสั่งออนไลน์ได้หมดเลยณตอนนี้นะคือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วมันไม่ได้แพงมากด้วย แล้วยุคนี้นะผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ดูผมอยู่นะ ใครที่ทำธุรกิจนะ ผมบอกเลยนะครับ เปลี่ยนหน้าร้านมาอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณสามารถรอดในเขาเรียกว่ารอดในช่วงจังหวะเวลาที่ว่ามันเกิดวิกฤตได้อะแทนที่ว่าคุณจะต้องเจอกับวิกฤตปัญหาแบบว่าเฮ้ยไม่มีคนมา ใช้บริการคุณหรือว่าสินค้าคุณขายไม่ได้อย่างเงี้ยคุณนี่คือสิ่งที่ว่าหลายคนอ่ะเจอ แต่ผมเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ว่าผมเนี่ยเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะครับ สักพักหนึ่งจากคนที่แบบว่าผมเนี่ยตอนแรกนะผมบอกเลยนะ ผมเข้ามาเล่นออนไลน์เนี่ยจากคนไม่เป็นเลยนะ แต่ผม ย้ายร้านตอนนั้นนะผมย้ายร้านจากมาบุญครองใช่ไหมครับ แล้วผมเนี่ยมาอยู่สยาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบ ผมย้ายแบบฟ้าผ่าไง ย้ายโดยวิธีว่าไม่ได้บอกกล่าวนะ ไม่ได้บอกกล่าวว่าเฮ้ยผมจะย้ายมาฝั่งสยามแล้วนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าเนี่ยหายวับไปกับตาเลย คือยอดธุรกิจผมเนี่ยจาก6หลักอ่ะมันหายไปเลยเหลืออยู่5หลักเหลืออยู่นิดเดียวอ่ะคือแบบแล้วตอนนั้นนะลูกต้องเรียนแล้วบ้านต้องผ่อนรถต้องผ่อนมันรู้สึกแบบเฮ้ยฉันแย่แน่ๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะอะไรรู้ไหมครับ คือแค่ลูกค้าเขาไม่รู้แค่นั้นเองว่า เราเนี่ยย้ายมาฝั่งนี้อะไรประมาณนี้แต่ผมเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดเสียงในหัวไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเธอไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเธอจะต้องแย่แน่ๆเลย คือผมเสียงในใจผมเป็นแบบนี้ผมรุ่มร้อนมากๆเลย แล้วสุดท้ายนะครับผมเนี่ยมาเจอโลกออนไลน์ใช่ไหมครับมาเจอแบบว่าการเรียนรู้เรื่องการสร้างเพจเอ่ยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เอ่ยเรื่องการเขียนคอนเทนต์เอ่ยแล้วผมเนี่ยเลยเอาตัวเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ จากตอนแรกเนี่ยผมพูดไม่เป็นแบบนี้เลยนะก็คือพูดไม่ได้พูดไม่เก่งแต่เราอยากสร้างผลลัพธ์ไงคือถ้าเกิดเราไม่ใช้ออนไลน์เราใช้ออฟไลน์ใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องรอลูกค้าที่ว่าเขารู้จักเรามาหาเรา แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยที่ว่าเราเนี่ยยกธุรกิจของเราเนี่ยมาอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าใครกำลังแชร์เพจของเราเนี่ยไปสู่คนที่แบบว่าเฮ้ยเขาเคยมาใช้บริการเราอ่ะเชื่อไหมครับพอผมเนี่ยเอาตัวเองมาอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็บอกว่าเขาเห็นพี่อยู่บนเพจเขาเห็นพี่อยู่บนแพลตฟอร์มอันนี้อันนี้อันนี้เขาเห็นพี่อยู่บน YouTube แล้วสุดท้ายคนกลุ่มคนที่แบบว่าเขาเคยมาใช้บริการเราเมื่อก่อนที่ว่าเขาตามหาเราไม่เจอแต่พอเรามีเพจของเราเราใช้ออนไลน์เป็นเครื่องมือเรามีช่อง YouTube สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ลูกค้าเก่าหาเราเจอแล้วลูกค้าใหม่ก็สามารถเพิ่มขึ้นอันนี้คือความเจ๋งของโลกออนไลน์นะครับแล้วตอนนี้ผมเนี่ยร้าน The Machine นะครับก็ตอนนี้คือใช้ออนไลน์แบบว่าเต็มที่เลยก็คือแบบผมมาออกมาให้คุณค่ากับผู้คนว่า ไออาชีพของผมเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนนะครับอย่างเช่นผมซ่อมกางเกงยีนเนี่ยคนส่วนมากก็อยากรู้ว่าเฮ้ยตัดขาลูกโซ่ได้ไหมแก้ทรงแล้วจะเสียทรงหรือเปล่าหุ่นของฉันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วฉันอยากได้กางเกงทรงนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้ฉันได้เปล่าผมก็ออกมาแบ่งปันแบบเนี้ยจนสุดท้ายเขาเข้าใจพอเขาเข้าใจนะแทนที่ว่าเราจะให้บริการแต่ลูกค้าเก่าใช่ไหมครับลูกค้าใหม่เขาก็รู้ว่าอ๋อกางเกงยีนเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยมันสามารถแก้แล้วมันไม่เสียทรงมันสามารถแก้แล้วมันทำให้ดูดีขึ้นมันสามารถแก้แล้วมันทำให้เราได้ character ใหม่จากกางเกงยีนที่ว่าไม่เคยได้ใส่แล้วมันกองอยู่กับบ้านไม่ได้ใส่มันเลยแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้ใส่กางเกงยีนตัวนั้นที่ว่าเขาเก็บไว้นานแสนนานนะครับอย่างบางคนเนี่ยคือเป็นคนยุคเก่าไงแล้วก็มีกางเกงยุคเก่าเยอะมากๆเลยอย่างเช่นรีวายดีเซลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วปรากฏว่าไอ้ทรงที่ว่าเขาเคยใส่เนี่ยมันใส่ไม่ได้ คือแบบเขาเดินทางไปตาม fashion ไงเขาไปใส่ทรงใหม่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้กางเกงตัวที่ว่าเขาเคยมีเนี่ยเขาพับเก็บมันไว้นะครับไม่ได้ใส่แล้วพอเขามารู้ว่าเฮ้ยมันสามารถเอาของเก่าเนี่ยมาแก้ปัญหาแล้วมันทำให้เป็นของใหม่ใส่ได้อะคือบางคนนะซื้อมาตัวเป็นหมื่นตัวหนึ่ง 7-8 พันตัวหนึ่ง 5-6 พันนะครับแล้วเก็บไว้ไม่ได้ใช้เพื่อนๆคิดว่ามันเสียของไหมล่ะถ้าเกิดเราเพิ่มเงินอีกไม่แค่กี่บาทอะไม่เกิน 1,000 บาทอะ ก็สามารถได้ตัวใหม่นะครับผมมองอย่างนี้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเสียเงินเยอะไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเรามองอีกมุมนึงเราจะได้ความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าก็คือเราได้กางเกงตัวใหม่ที่ว่าเราสามารถใส่แล้วเท่อะแล้วมันเป็นแบรนด์ที่เป็นของแท้อะประมาณเนี้ย อันเนี้ยคือแบบผลลัพธ์ที่แบบว่าเรามาให้คุณค่ากับโลกออนไลน์นะครับแล้วสำหรับร้าน The Machine นะครับตอนนี้นะร้านของผมเนี่ยผมมองอย่างนี้นะครับว่า การใช้ออนไลน์เป็นเครื่องมือ หรือว่าลูกค้าที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดส่งมาให้ผมนะ ข้อที่หนึ่งที่ว่าคุณจะได้นะคือคุณจะได้ความสะดวก เพราะอะไรรู้ไหมครับ บางครั้งเนี่ยอย่างในกรุงเทพเนี่ยรถติดมาก รถติดแบบสุดๆเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดคนไหนอยู่ในกรุงเทพแล้วไม่มั่นใจนะครับ ก็สามารถมาที่ร้านแล้วก็มาวัดตัวเสร็จแล้วก็สามารถส่งกลับไปได้เลยคือคุณไม่ต้องมารอบสองแล้วอ่ะอันนี้คือผมเนี่ยมั่นใจมากๆเลยกับสิ่งที่ผมทำนะ และผมอยู่กับมันมานานนะ ผมมั่นใจมากว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องมารอบสองอ่ะคุณแค่มาวัดตัว แล้วก็คุณกลับได้เลย แต่ถ้าเกิดคนไหนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถมาได้ แล้วก็มาวัดตัวก็ไม่สามารถมาได้ มารับก็ยิ่งเหนื่อยเลยอะไรประมาณนี้รถก็ติดหรือว่าแบบว่าไม่สะดวกทำงานอะไรประมาณนี้ผมก็จะมีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งนะครับ สามารถส่งไปให้กับลูกค้านะครับ แค่ดู 3-5 นาทีนะครับ แค่นี้ก็เข้าใจแล้ว และมีผมเนี่ยคอย confirm นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือความสะดวกนั่นเองนะครับ คอย confirm ปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดแก้แล้วเนี่ยมันสามารถไปทางไหนได้บ้าง แก้แล้วเนี่ยจุดจบมันดีหรือเปล่า มันสวยหรือเปล่า และมันคุ้มหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่คุ้มก็ไม่แก้ไม่ต้องแก้ ถ้าเกิดมันคุ้มก็แก้ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากข้อที่ 1 ก็คือเราได้ความสะดวกสบายนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้เนี่ยอย่างบนโลกออนไลน์นะครับ ก็คือมีแฟนเพจเนี่ยเยอะมากๆเลย มันเป็นเพจหลอกลวงก็มีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราจะซื้อของออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าไอ้เพจนี้เนี่ยมันเป็นตัวจริงหรือว่ามันเป็นตัวปลอมนะครับ เป็นเพจที่แบบว่า เพจยิง ad โฆษณาอย่างเดียวหรือเปล่า คือยิงอย่างเดียวเลย ยิงโฆษณาอย่างเดียวเลย แล้วพอเราสั่งซื้อไปปรากฏว่าเราไม่ได้สินค้า หรือว่าสินค้าไม่มีคุณภาพ ไม่ได้คุณภาพ อันนี้คือปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมเนี่ยเจอหลายคนที่ว่าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยคือเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะใช้บริการเพจไหนสักเพจหนึ่งที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับ เราต้องดูเยอะๆนะครับ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก ถ้าเกิดเพจนั้นไม่มีตัวตนนะครับ ไม่มีตัวตน เราก็ไม่ต้องไปใช้บริการเขา แต่ถ้าเกิดเพจนั้นเขามีตัวตนเขามีความชัดเจนนะครับ เราก็เขาเรียกว่าสามารถไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้ อย่างเพจผมเนี่ยรัฐแมชชีนเนี่ยไว้ใจได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าผมเนี่ยมั่นใจมากๆเลย เวลาใครเอาปัญหามาให้ผมผมแก้ให้นะ แก้ไม่ดีนะครับ บอกกับผมนะ บอกกับผมบอกว่าเฮ้ยพี่รัฐครับ ช่างรัฐครับ เนี่ยที่ทำมาเนี่ยผมรู้สึกไม่ชอบเลย ผมรู้สึกไม่ประทับใจทำให้ใหม่ให้ผมใหม่ได้ไหมผมยินดีแก้ปัญหาให้ได้เลย ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยไปนั่ง comment ด่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามันก็ไม่ถูกเรื่องใช่ไหมครับ เพราะว่า คือแบบว่าเรามาหากันแล้วอ่ะเรามาเจอกันแล้วอ่ะมันเหมือนว่าเราเปิดใจกันก่อนที่ว่าจะมาหาผมด้วยซ้ำอ่ะ ก่อนที่ว่าจะมาหาผมด้วยซ้ำเมื่อเราเปิดใจกันแล้วแสดงว่าเรา เรารู้จักกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อทำอะไรไปไม่ถูกใจเราก็บอกกันได้เห็นไหมครับเพราะผมเนี่ยมีตัวตนนะครับผมมีตัวตนผมมีร้านที่ชัดเจนแล้วก็ทำอาชีพนี้มา27 ปีแล้วนะครับ27 ปีที่แล้วนะครับ ข้อที่3ก็คือให้ข้อมูลก่อนส่งมานะครับมาร้านผมเนี่ยใครส่งมานะผมจะให้ข้อมูลก่อนข้อที่1คือผมจะให้คลิปวิดีโอในการตั้งโจทย์ข้อที่2คือเป็นไปได้นะครับถ่ายรูปหน้าหลังมาก่อน ถ่ายรูปมาหน้าหลังมาก่อนผมก็จะวิเคราะห์รูปนิดนึงนะครับแล้วก็โทรไป confirm นะครับโทรไป confirm เสร็จหาความลงตัวทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยไอทิศทางที่ว่าจะไปเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ว่าจะทำให้กางเกงของลูกค้าเนี่ยดูดีขึ้นหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่า เนี่ยผมเนี่ยจะ confirm ให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลข้อที่4ก็คือ confirm ก่อนทำนะครับผมจะ confirm ก่อนทำเสมอนะครับ บางคนเนี่ยส่งมาตัดขาผมก็ไม่ confirm ผมอันนี้ไม่ว่ากันนะบางครั้งอ่ะผมอยากจะเซอร์ไพรส์เขาอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะบางครั้งอ่ะผมจะบอกไงว่าตัดขาเนี่ยบางครั้งเนี่ย5 ถึง 7 วันใช่ไหมครับพอมาถึงเนี่ยบางทีผมก็ตัดปุ๊บพอตัดเสร็จแล้วผมก็ส่งกลับไปเลยเฮ้ยเขาให้เขาแบบว่าเฮ้ยตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมแบบทำแป๊บเดียวเนี่ยฉันได้รับกางเกงแล้วอ่ะเอ้ยมันเร็วอย่างนี้เลยเหรออันนี้คือผมต้องการเซอร์ไพรส์ลูกค้านิดนึงนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะโทรไปแหย่นะครับหยอกนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบว่าไว้ใจรู้สึกแบบว่ามั่นใจรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเนี่ยจริงใจอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไว้ใจมั่นใจแล้วก็จริงใจนะครับใครทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยความไว้ใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกเลยไว้ใจเชื่อใจนะครับมั่นใจนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่สุดในโลกข้อที่5ก็คือ รับประกันในสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทำไปเสมอนะฮะรับประกันในสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทำไปเสมอนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับที่ว่าผมพูดคำนี้เพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยอยู่ในอาชีพนี้มานานอยู่มา27ปีแล้วผมเนี่ย เขาเรียกว่าอาชีพนี้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นนะครับผมเนี่ยจะไม่ทำให้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเสียชื่ออย่างแน่นอนเลยไม่มันเสียชื่ออย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะรับประกันในสิ่งที่ผมทำเสมอนะครับ บางคนก็จะมีอย่างนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเกรงใจอ่ะเกรงใจช่างรัฐอ่ะแบบว่ามันไม่ถูกใจเลยอันนี้ผมอยากให้ลืมคำนี้ไปเลยนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยลืมคำนี้ไปเลยว่าไอ้คำว่าเกรงใจผมเนี่ยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมเนี่ยเอาตังค์คุณมาแล้วอ่ะเอาเงินคุณมาแล้วอ่ะ500 1,000 200 300อะไรประมาณเนี้ยผมเอามาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องได้รับคุณค่านะครับนะคุณค่าที่คุณได้รับอ่ะมันก็คือความประทับใจที่คุณจะได้นำกลับไปนะครับนี่คือสิ่งที่ว่าผมอยากจะมอบให้สำหรับวันนี้นะครับรักทุกคนครับโชคดีทุกคนครับแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ